สวัสดีครับ วันนี้เราพามาชมต้นกระดังงาสงขลานะครับ ต้นกระดังงาสงขลาเป็นไม้ยืนต้นนะครับ ซึ่งขนาดประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ แต่สามารถโตได้มากกว่านั้นนะครับ แต่ถ้าเราไม่ต้องการให้โตมาก เราก็สามารถตัดยอดนะครับ เพื่อที่จะให้เขาแตกพุ่มและไม่ต้องสูงมากนะครับ ต้นกระดังงาสงขลาดอกก็จะมีสีเหลือง ดอกก็จะเป็นสีเหลืองประมาณนี้นะครับ มีกลิ่นหอมนะครับ สำหรับดอกอ่อนเขาก็จะเป็นสีเขียวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตาดอกนะครับ ตาดอก ตาดอกก็จะเป็นสีเขียวเข้มนะครับ แล้วก็จะไล่ระดับมาเมื่อบานแล้วก็จะเป็นสีเขียวนะครับ สีเขียวดอกใหญ่นะครับ เมื่อดอกแก่จัดก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ กลิ่นหอมโชยนะครับ เหมาะสำหรับปลูกไว้ที่บ้านก็ได้นะครับ ดอกกระดังงาสงขลาจะส่งกลิ่นหอมโชยนะครับ ทำให้ผู้เลี้ยง ได้เชยชมดอกและกลิ่น ของกระดังงาสงขลา และมีความสุขสำหรับการปลูกต้นไม้ได้นะครับ ต้นกระดังงาสงขลานะครับ ก็ให้น้ำวันละหนึ่งครั้งนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นช่วงที่อากาศร้อนหรือดินแห้งมากๆ ก็สามารถให้น้ำสองครั้งได้นะครับ เช้ากับเย็นนะครับ ให้ปุ๋ยทั่วๆไปนะครับ ปุ๋ยบำรุงต้นบำรุงดอกทั่วๆไป ต้นโบตันก็จะให้ดอกที่สวยงาม ให้เราเชยชมได้ตลอดครับ สวัสดีครับ